ไปละพอพันตัวนี้ เรียบร้อยป่ะไอ้ตัวนี้เรียบร้อย เรียบร้อยป่ะ เรียบร้อยขายล่ะ ขาย
มันบ่มีผู้ซื้อผมซื้อเอาเมื่อบ้านคือเก่าล่ะ
โอ้หลายไปได้ตัวนั้น สี่หมื่นกว่า โอ้ยบักใหญ่นี่พี่น้องว่าสิไปถ่ายแล้วอยู่เมื่อกี้แล้วเอากลับละ สี่หมื่นกว่าพอพันอยู่ในเกณฑ์มันสี่หมื่นกว่าได้ครับพี่น้อง สี่หมื่นกว่า
ไงครับสี่หมื่นสองก็ถูกไงเนาะ สี่หมื่นสองก็ถูกไงวะ
มันอย่างนี้เอาออกมาเตะหน้าเตะหลังไปจะเป็นกระพือเลย
นี่ยังละพอคือจะว่างสัน
หัวนี่เตะออกไปจะเป็นกระพือมันเขามาสวยโพด เสือกเสือกยังไงเขาว่าเขามาไปเบิ่งหมอลำโน้นตัวเองก็บ่เป็นบักบ้าขับรถอะไร
ฮะ แม่นบ่หลายปานใดพอตัวนี้
ตัวนี้ว่าหกพันหานะนะบอกกันได้
ห้อง สิบหกบ่ หมื่นหกพันห้า
ขวบหยังขวบสอง ขวบหมื่น ขายไป
หมื่นหกพันห้า
มันไม่ได้หยังดอกไม่ได้หยังดอกออกตัวไปซื้อมันมันผม ไงซื่อ จอยงัวจอย
งัวตัวละหมื่นหกพันห้าเอาแม่สาว เขาด้านหลังไปมันเตะเลยบ่
บ่
<laughs> รอบเตะ
บ่รับรองนะมองนี่
วันนี้น้องง่วงเลยเดี๋ยว
จะไปหาลูกมันบ่รับรอง เสียมันสัตว์แม่นบ่ล่ะ
เสื้อไปเลยเนาะซัดซัดพวกนี้เนาะ
เขามันหูมันก็บ้าข้าบ้าก็บ้า
หมื่นหมื่นหกหมื่นหกบ่เอาเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย เอาทายเท่านี้เอาโอ้แต่มันยาวดีพอมันสูงเมตรสามสิบไปปลายกลัว สูงเมตรสามสิบไปปลาย
ถ้าเอาเอาไปเสียไปหาเอาหาพันห้าร้อย
เอาหาพันหาห้องเรามาเราที่รถลงมาเรามองขายเลยเนาะ
หาพันห้าร้อย
พอ เนี่ยต่อลงมาต่อเราอีกว่าท่านห้าพันมาท่าน ครับพี่น้องครับแป๊บแป๊บสิบแปดโมงเช้าละ
โอ้ยไปสี่พันอยู่มาหัน ขายบ่ได้ มันมันรู้ไหม อันนั้นแหละมันรู้เนี่ยเนี่ยแต่มันบ่รู้กับของขาย
เหลือ เหลือเหลือห้าพันห้าแล้วตัวนี้ครับ หมื่นห้าพันห้าแล้วพอ
บ่เขาเจ้าให้
แม่สาวเด้อพี่น้องเออตัวนี้ก็
ว่ากันว่ากัน
โอ้ งัว ยื่นคอกแล้วเนี่ยเก็บเต็มหลังอยู่นี่ พออยู่บ้านไหนพอ
อยู่หนองบักแซว
มีเลขบ่ เบอร์
ห้วย
มีบ่บ่มีใส่เบิ่งแล้ว
บ่ได้มาเออเบอร์เดี๋ยวจำบ่ได้เบอร์โทร
แต่ว่า จำบ่ได้นะพอเนาะ
เออจำบ่ได้จำบ่ได้
เหลือสิบห้านะพอเนาะเอา
อ่าเดี๋ยวสิบห้า
ครับ
มาเอารถ
มาเอาเลยครับผม
ใครจะได้มาเอารถ
ครับครับ
เดี๋ยวนี้ ขายมันฮ้อนไปเด้อ
ครับครับ
บ่ได้บ่ได้เขาให้แล้วเขาให้
ต้นเมื่อกี้ต้นเมื่อกี้ก็งามอยู่พี่น้องแต่ว่าเรามีเบอร์โทรศัพท์
มันเหมือนอยู่บ่
พอพันตัวนี้
สี่ปร้อย เอาหอดที่ไหนหอดที่บ่ได้ เอาสี่ปร้อยไป
โอ้ยลงได้
โอ้ย
ทายไล่
มันก็ยาวอยู่หรอก
เตะเฮาว่าตัวนี้
มาจากนี้หา ลุกขับรถให้ไปขับรถ ขายยังไงไปเลยไป
อ๋อพันตัวนี้นะ ของอยู่ไสเนาะว่าตัวนี้ ใครเป็นพ่อพันธุ์ตัวนี้เนาะเจ้าของ บ่ ของบ่อยู่ครับผม เรียกบ่ได้ถามจ้อย
สี่สิบห้า
บ่ได้ถามให้ได้พี่น้องเจ้าของเพิ่นมาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นมาเดี๋ยวสิถามให้ทีนึงเด้ออู้แต่ว่าตัวนี้นอกดีอยู่ครับพี่น้องอ่ะมาเบิ่งแม่ลูกตัวนี้เด้อแม่ลูกเท่าไรพอแม่ลูก
เศร้าเก้าห้าร้อยครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเฮ้ยอืมขายดีพี่น้องครับลูกนี่ประมาณอายุประมาณลูกจักเดือนแล้วพอสองเดือนกว่าลูกมันว่าสองเดือนกว่าเออแม่นอยู่ว่างัวสองเดือนนะผมว่ามันน่าจะลึกเลยเด้เอาเราว่าสองเดือนกับสองเดือนตามเราแหละครับผมเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อผมยานตัวหลังนี่ตั้มหลังผมเปิดตัวใดพอราคา
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย
เศร้าเก้าห้าร้อยเนาะสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทเอาพี่น้องเบิ่งกันเด้องัวราคาสองหมื่นเก้าพันสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยแม่ลูกลูกนี่ผมว่าหลายกว่าสองเดือนวะผมว่าบึกสองหนึ่งก็อีหลีบ่โอ้เนาะวูมันใหญ่เนาะแสดงว่าเป็นเฟรมใหญ่นะนี่แม่นมันสิใหญ่ไปหน้าได้นี่ตัวนี้สองหมื่นเก้าลูกนี่บ่บ่ฟันธงเด้ออาจจะเป็นหกแปดก็ได้ครับเนาะขามันใหญ่น่ะเอ้าสวัสดีครับผมได้กี่คลิปแล้วง่วงหน่อยไหมนี่ครับ
แม่นบ่ครับ
ง่วงหน่อยครับผมครับผมครับผมเจอหมูหันเพิ่นสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยขอเลขโทรศัพท์พอเอาหาเลขเด้อเจอช่องใหญ่เพิ่นมาเมื่อกี้หมูหันฟาร์มครับเบิ่งกันตลอดตัวโอ๊บโอ้บ่าวหน่อยใส่เลขพอ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เออเจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เออหก
หกเจ็ดหนึ่งสี่เอ้ยหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดเอาไม่ไม่ได้กลางกลางเลยนี่นี่พี่น้องศูนย์เก้าศูนย์เก้าแปดเจ็ดเก้าหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดเอางามงามพี่น้องงามตัวนี้สองสองหมื่นกว่านี่พี่น้องพ่อไปเลี้ยงอยู่เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องตัวนี้ก็พ่อพันธุ์ครับเจ้าของมาโยอีกแล้วพ่อพันธุ์หลายหลายพี่น้องครับเขามาโละไหมเขาโละเป็นเนื้อมันเลยพ่อพันธุ์งามๆพ่อพ่อป่ะนี่ป่ะโอ้นี่ก็พ่อพันธุ์เนี่ยของของพี่
ครับผม
โอ้มาหาโยมเจ้าของเปิดเท่าไรพี่
เปิดไปหกหมื่นครับ
หกหมื่นเด้อเอาพอเจ้าของแล้วครับเปิดจะได้หกหมื่นเด้อเมื่อกี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่อยู่เอาเบิ่งกันพี่น้องหกหมื่นเพิ่นว่าเด้คุยดีเพิ่นมีเฒ่าแก่กำลังมามายืนคุยกันอยู่ผมก็บ่อยากไปวนเพิ่นหูราคาล่ะต้นหกหมื่นแต่ว่า เล็บแข้งเล็บขาสูงเมตรหกสิบกว่า หกสิบกว่า งัวมีขอกพี่น้องครับ เอส แอล อาร์ นี่เป็น เป็นขอกเพิ่นน่ะเบอร์ศูนย์ศูนย์สองนี่เป็นตัว เอาพอพันครับผมเบิ่งเอาเด้อ มึงเล็บเข้า พอพันต้องเบิ่งเล็บตัวเบิ่งขา พอขาได้เดี๋ยวสิถามอายุให้เด้อครับเด้อแต่หูราคานั่นล่ะครับเอาเว้ย บรามันใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้ยาวสูงเมตร เบิ่งเอาพี่น้องเด้อพี่น้องทางนครสวรรค์เบิ่งเอาโลดครับนี่ พอละหนึ่งตัว มีตัวเดียวไว้ต้นนั้นแม่นบ่ สามตัวเลยบ่ตัวนี้หกหมื่นเนาะเดี๋ยวทีละตัวตัวนี้จักเดือนละไอ้
น่าจะอยู่ว่าที่ที่สี่ปีกว่าครับ
สี่ปีเกินเนาะผลงานได้เนาะผลงานมีครับผมเอา ตัวต่อไปพี่น้องครับ มาหมอนี่มัดอยู่ข้างต้นไม้ผมก็หาเจ้าของอยู่บ่หั่นนะ เอาเบิ่งเบิ่งตัวต่อไปพี่น้องครับ เม็ดเกือบห้าสิบกว่าตัวนี้ เอามาแข่งขาเรา โอ้มื้อนี้ได้พอพันเลยพี่น้องทั้งนครสวรรค์นี่ยิ้มเลยแล้วมื้อนี้ผมทายพอพันหลายๆตัวแล้วมื้อนี้ สำคัญเท่าไหร่เนาะราคา
ฟังมาร้องมาฟังมาแฉดอก
เบิ่งใบเบิ่ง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  เบิ่งนอกแล้วพี่น้องเบิ่งเด้อ งัวต้องเบิ่งนอกกันตัว กกหางเบิ่งไข่ หางเบิ่งไข่ นอกตั้งดีอยู่พี่น้องครับเอา อึ๊บอึ๊บเอ้ย <laughs> หกมือ บักใหญ่แม่นบ่อ้ายต้นบักดำ
แม่นครับ
บักใหญ่สำคัญบ่ต้นนี้เท่าไหร่อ้ายเปิด
เปิดไปหาสิบหาครับ
ห้าสิบห้า อ้ายใส่ใส่เลขก่อนปะเดี๋ยวเลยส่งต้นให้เลขโทรศัพท์ก่อน
ได้ก่อน
เลขโทรศัพท์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สามสามเก้า
สามสามเก้า
ห้าเจ็ดสามเจ็ดครับ
ห้าเจ็ดสามเจ็ดเดี๋ยวไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งเพิ่นว่าใส่เบอร์ไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะลืมเบอร์ ตัวนี้ก็สำคัญราคาสำคัญหกหมื่นสำคัญเพิ่นว่า อย่าซ้ำฮอดเด้อเว้ยตัวนี้เอา มื้อนี้พ่อพันธุ์มาหลายตัวมื้อนี้แต่ว่า พวกในห้างที่ซื้อพ่อพันธุ์บ่มามื้อนี้ครับก็เลยบ่ได้ขายกันน่ะ ยังบ่ทันได้ขายกันน่ะเอาเบิ่งเอา เม็ด ตัวนี้ซ้ำหน้าผากผมเม็ดหกสิบครับ ซ้ำหน้าผากผมไข่ดำ ไข่อ่อนต้นเลยพี่น้องครับ เอาเบิ่งหนอกแล้วเด้อ อุ้ยหนอกหัวหล่มเลยพี่น้องครับ เอาดมใหญ่เลยนี่ สามตัวเอาพี่น้องทั้งนครสวรรค์ไทยแหละครับคลิปคลิปเต็มๆเลยมื้อนี้ จัดให้เต็มๆเลยมื้อนี้ กันพ่อผมก็ไทยได้พี่น้องผมผมไม่ได้ ผมไม่ได้แพงเครื่องแพงของอย่างเด้ผมเป็นคนที่ง่ายๆตัว เอาเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าเบิ่งหน้า หน้ารอๆครับผม ผู้พูดเสือไล่เพิ่นน่ะเพิ่นหกหมื่นหกหมื่น หกหมื่นหกหมื่น นั่นนั่นนั่นกบอยู่นั่นนั่นนั่นของเราน่ะ เสียโต้งเสียโต้ง สามตัวหกหมื่นตุดซ้ำกันเลยเห็นปะ เสียโต้งบ่แล้วซื้อเสียโต้งบ่ เอาเสียโต้งได้พี่น้องไปซื้อเสียโต้งไหนผมก็หูหูนี่แหละ เอาพี่น้องครับ มักชอบโทรมาครับผมพี่น้อง มือนี้เราก็คือมันแต่ว่าตอนนั้นเขาเขาเล่นกันตอนไหนเขาเล่นไหน นั่นขายอะไรบ้างตอนนั้น
คนว่าสิขายบ่
เอาพี่น้องเด้อโทรมาโทรมา หมดหมดพอพันแล้วตัวคลิปต่อไปทีนี้ พี่น้องนครสวรรค์ถือใจแท้มื้อนี้ผมทายสามตัวเลยมื้อนี้แต่ว่า ตัวแรกนี่คือเสียเขานั่นเขากำลังจับจับไปบ้ายอยู่ในวันนั้นตอนนั้นนั่นน่ะเฒ่าแก่มาจับไปบ้ายอยู่นั่นพอพันนี่ เนาะ <laughs> แต่จับบ้ายแสดงว่ามีอาการแหละพอมันตอนหกหมื่นน่ะเนี่ยนั่นว่าน่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ห้องยากเนี่ย
ใส่บ่จะเห็นเนาะมาทงยางทางหน้าบ่ อ๋อเอา มามื้อนี้เดี๋ยวท้ายหลายพี่น้องครับแต่ว่างัวหน่อย
ได้ไปเสียงกันสิเพิ่นอยู่มันสีงัวเพิ่นอยู่บ้าน มันสิไหมมัน
บีบัตเตอร์
สิบห้าร้อยซื้อบ่ บ่ซื้อก็เศร้าไป
บีบัตเตอร์
ไปกับไปกับสุดกันเจ้าว่าเจ้าว่าปลดไปกับปลดกันแหละ
บีบัตเตอร์บ่ตัวนี้เท่าไหร่อ้ายตัวนี้
บอกเพิ่นเนี่ยเจ้าบาท
บีบัตเตอร์ตัวนี้
เก้าสี่ครับ
เศร้าสี่เนาะ
ครับ
เมื่อกี้มันให้หายเท่าไหร่มันต่อเท่าไหร่
เพิ่นให้สองหมื่น
โอ้บ่ได้เนาะเก็บไว้เก็บไว้ด้านหน้ามาสู่ไม่ได้อีก เศร้าสี่พี่น้องบีบัตเตอร์เนาะ บีบบ่
เป็นลูกผสมครับ
ลูกผสม
ว่ากิวหรือมื้อนี่
แม่นครับเป็นกัด
กัดกระไดนะว่ากิ้วเอาคนเว้าเด้อพี่น้องลูกผสม พอพันธุ์ได้อยู่มามัน เศร้าสี่ เจ้าของเราอยู่นี่เพิ่นลองไว้เศร้าสี่เขาให้ละสองหมื่นบ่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 ได้ราคากันเนาะ
ครับผม
สีดำอีกต่างหากโอ้ยคุณเนี่ย ขอเรียกโทรศัพท์พี่
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
สองหนึ่งสี่สี่
สองหนึ่งสี่สี่
หกหนึ่งแปดครับ
หกหนึ่งแปด
ครับ
เอาพี่น้องครับจังไดก็โทรมาขัดเพิ่นบ่ได้ปล่อยสนามเด้อพี่น้องบ้านได้หรือว่า
ว่าอยู่ปานน้ำแม่งครับ
ร้อยเอ็ดเนาะ อู้ฝุ่น <laughs> ฝุ่น สุดยอดเลยวันนี้ครับ
มันสมอยู่ว่า
ฮะ
มันสมมันก็บ่ได้ขาย
เออมัน งัวมันหน่อยตัวเหลือมันหน่อยเขาก็เลยบ่ได้ซื้อกันนะ
มันจะสองหมื่น
สองหมื่นเพิ่นห้องสองหมื่นสี่
มันจะได้ไป
ลูกผสมเด้อพี่น้องแต่ว่าบ่กล้าบอกซื้อว่ามันถือหยังยังผิดนะ
ไม่เอา
บามันครับ
เนาะมันนี้จังอีหยังเนี่ยมันเนี่ยออกมาหูมันออกมา
ครับ กัด
มากิว
มากิว นี่แหละ
มันผสมกับบ้ากิวอ๋อเป็นแนวนี้บ่
เป็นกัดเป็นยังไงครับ
งัวแบบนี้นะครับงัวพรีเมียมนะนี่
งานเป็น
พวกโพย่างค่ำเขาไปเขาไปขุนนะเนาะ ขุนเนื้ออย่างดีเลย
เขาว่าสกัดกันเลย เขาว่าสกัดกันเลยมื้อนี้ มันสีดำ
บ่แม่นกัดบ่แม่นกัด
แต่ว่ากับบ่บ่บ่มั่นใจเนาะ บ่มั่นใจเลยตัวนี้ครับผม
บามัน
แล้วคู่ข้างกันขายอะไรไปในพอน่ะ ตัวไหนน้องพอ
ตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ยังได้เจ็ดห้าร้อย
เจ็ดพันห้าหมื่นเจ็ดพันห้า เครื่องอมครับผม หมื่นเจ็ดพันห้าเอ้าเบิ่งคู่กันกับสีดำกับสีสี เอา มันมีลูกมาหรือแม่สาวนี่พอแม่สาวเนาะ
มันเคยได้ลูกคนนึงแล้ว
บ่
ได้ลูกคนนึงแล้วลูกคนนึงแล้ว
พอพอมานำกันบ่กับเพิ่นเมื่อกี้ มานำกันบ่กับโกดำเอาเบอร์เมื่อกี้โทรมาเบอร์เมื่อกี้ครับผม หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์เบอร์เดียวกัน ก็ยืนคู่กันครับสีดำกับสีขาว ไม่ได้ล่ะ ใครล่ะตอนนี้แม่ลูกขึ้นจังรอๆสวยๆนี่
จ้าเขาเขาเขาบ่พ้นผูกไว้
ผูกไว้ซื้อเนาะเอา ป้ามาที่นี่พี่น้องเขาตลาดควายพี่นี่สิกลับบ้านเลยมาที่นี่ เขาตลาดควายเด้อโอ้ยเหลือบักใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเขาบ่ซื้อกันน่ะ เนื้อมื้อนี้ โอ้ โอ้มื้อนี้พอพันผมทายมื้อเช้าสามตัวเลยพี่น้องโอ้ยตัวนี้ก็ซ้ำกันเลยกับตัวมื้อเช้านะ คือตัวเดียวกันวะ โอ้ย ของไผของน้อง ของไผ โอ้ยมันห้องมันหัวห้อง เจ็ดสิบห้าเด้อพี่น้องโอ้ยมึงเจ็ดเอา เจ้าของเพิ่นไปเอาง้อหยังบ่ได้บ่ได้อยู่ดอก เนาะ เจ็ดสิบห้าเจ้าของบ่อยู่ครับ ทายพี่น้องนำกันเบิ่งนำกันแล้ว เม็ดเจ็ดสิบกว่าๆ เจ็ดสิบห้ากว่าๆพี่ก็แม่น เจ้าของเพิ่นไปไสกระบู กระทายพี่น้องเบิ่งได้ว่ามีงัวพอพันธุ์มาตั้งสามตัวแต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ นี่ก็แม่น ตัวนี้งามตัวนี้ครับ
เปิดหกหมื่นครับ
ตัวนี้ของมือของของพ่อตัวนี้ของพี่วะ
ครับผมหกหมื่นครับ
จัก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 โตทั้งหมดจักโต
มีสองตัวใหญ่นะครับ
โอ้เอาตัวนั้นเจ็ดหมื่นบ่แม่นคนละเจ้าของ
ครับผม
ตัวนี้หกหมื่นเนาะ
ครับผม
โอ้
ต่อรองได้หกหมื่นต่อรองได้
ง่อยง่อยง่อยอยู่บ้านไหนได้
อยู่บ้านอ่าอันบ่อครับ
ตัวนี้พอพันธุ์ท่านเนาะ พอพันธุ์สองโตเอา หกหมื่นครับผมโอ้ยพี่น้องเบิ่งกันเด้อ เกิดมาบ่เคยเห็นงัวใหญ่ ขันมาจากไรงัวงามๆงัวแท้ๆอยู่มาร้อยเอ็ดพี่น้องตลาดนี้พอทุกประเภทเลยอายุจักเดือนล่ะจักปีล่ะ อายุเราบ่ฮู้เนาะ
ครับผม
บ่ฮู้ครับนี่เด้อนี่ตัวนึงอยู่นี่นี่
แม่นครับ
ถึงตัวละหกหมื่นตัวนั้นงามแน่ เจ็ดหมื่นกว่า อืม กล้องอีกข้างนี้มันมืดว่ะ ความชัดมันสิบ่บ่สู้กล้องตัวนี้ครับ สูงทั้งสองตัวนี่สูงเมตรเจ็ด หกสิบห้ากว่าๆสูงท่วมหัวผมเลยครับผม เอา อายุนี่เราบ่ฮู้ครับเบิ่งแค่เป็นขาเรา บ้ององศาดีครับผมอายุนี่บ่ฮู้เพราะว่าจากเพิ่นเพิ่นก็เอามากันน่ะ ขอเลขโทรศัพท์พ่อที่
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
แปดสองศูนย์
แปดสองศูนย์
สี่แปดเก้าแปดครับผม
สี่แปดเก้าแปดง่วอยู่ทาง
อยู่ทางอ่าบรบือครับ
บรบือสารคามเบ้ามึงจะล่ะเอามาสองเนาะอ้ายเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
มื้อนี้เวียดมันบ่ซื้อตัวใหญ่บ่มื้อนี้
แม่นครับเวียดบ่เล่นตัวใหญ่มื้อนี้
เออแปลกๆมันมาแปลกๆอ่ะ คือว่าเงินมันหมดกูบ่ฮู้เด้อตัวนี้
<laughs>
เอา
ตัวใหญ่อยู่ครบหมดเลย
เออทั้งพุ่นก็สามตัวกล้องอยู่พุ่น
ครับอยู่นี่ครับ
แปลกๆกล้องคือเก่ามื้อนี้เวียดบ่เล่นงัวใหญ่พี่น้องครับขอบคุณมากครับพี่
นี่กองเยอะเก่าละ ครับผม
ลงทางช่อง YouTube Facebook ของไอ้โชคดี YouTube Thailand เคยเห็น
ครับผมครับ
อาจอาจจะเคยเห็นเด้
ครับครับ
โชคดี YouTube Thailand เสียงจริงผมจะมาเดือนละ มาเดือนละครั้ง
ครับ
สลับระหว่างวารินกับ
โชคดี YouTube Thailand
เออไปเปิดหาเลยมีทั้งเฟซทั้ง YouTube ไป ขอบคุณมากพี่ มึงเธอต้องก็ต้องบอกแจ้งนำเพราะว่าบ่เห็นเอ๊ะได้ยินแต่เสียงแต่ว่าบ่เคยเห็นตัวจริง งัวใหญ่บ่ออกมื้อนี้ครับผม โอ้ย